สวัสดีครับ ไฟสปอตไลท์ ดวงใหม่ดวงนี้มันมี เอ่อเวอร์ชั่นไฟกระพริบด้วยนะครับ สายสีแดงนี่คือ เปิดตลอดเวลาครับ ส่วนสายสีเหลืองนี้เป็นไฟกระพริบ <laughs> ประมาณนี้ครับ รีวิวให้ชมกัน แต่ว่าสายสีเหลืองนี้ผมยังไม่ได้ต่อไว้ครับ เอาไว้ คราวหน้ามีเวลาแล้วค่อยมาต่อทำสวิตช์เปิดปิดครับ อันนี้ผมลากสาย มาจากสปอตไลท์เดิมครับ สปอตไลท์เดิมก็ ไฟตัดหมอกเนี่ยครับผม ไฟตัดหมอกเดิมนี้ไม่ได้ใช้ครับ เอา เปลี่ยนมาเป็นสาย เปลี่ยนมาเป็นตรงนี้ครับ ตรงสปอตไลท์นี่ครับผม ให้ไฟตัดหมอกมันติดที่สปอตไลท์ครับ เดี๋ยวนี้ต่อแค่เปิดธรรมดาก่อนครับ ไฟกระพริบยังไม่ต่อครับ เอาไว้คราวหน้าครับ ติดตั้งกับน็อตสแตนเลสสีทองนี่ครับผม ซื้อมาน็อตสองตัว แล้วก็น็อตตัวผู้สองตัว แล้วก็น็อตตัวเมียสี่ตัวครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ แพงกว่า ราคาน็อตแพงกว่าสปอตไลท์หนึ่งดวงอีกครับ <laughs> สปอตไลท์หนึ่งดวงนี้ราคาประมาณร้อยห้าสิบกว่าบาทครับผม แต่ว่าติดตั้งกับน็อตสแตนเลสสีทองนี้ ราคาแพงกว่าสปอตไลท์อีกครับผม จัดไปครับ ป้องกันสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เสร็จแล้วครับ ติดตั้งสปอตไลท์ใหม่ครับ แล้วแล้วก็กระจังหน้าไม่เกี่ยวกันนะครับ ถอดไปพ่นสีดำครับ ไม่ชอบสีเงินครับ เหมือนคน เหมือนรถคนอื่นทั่วไปครับ ถอดไปพ่นสีดำให้มันดูดุหน่อยครับ จัดไปสีดำด้านครับ ครับ
เอาเข้าไปทำเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เก็บของใช่ไหม
ครับลูก